ครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเชื้อน้ำมันนะครับ ใช้ผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับ อัตราส่วนนะครับหนึ่งกระป๋องต่อน้ำมัน เบนซินห้าลิตรนะครับใช้ ผสมลงไปในถังนะครับ วันนี้เราก็จะมาผสมกันนะครับโดยมีน้ำมัน เบนซินนะครับหรือที่น้ำมันที่เราใช้ประจำนะครับ ห้าลิตร ต่อหัวเชื้อน้ำมัน หนึ่งกระป๋องนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้กับรถ รถที่ผมใช้ก็สี่ สี่ห้าปีละ แล้วก็หลายหมื่นกิโลนะครับ จะใช้ทำความสะอาดนะครับพวกหัวฉีดนะครับพวก คราบต่างๆนะครับ ก็ไม่เคยใช้นะครับก็ พอดีมีอยู่มีสินค้าอยู่ก็เลยเอามาผสมใช้นะครับกับรถ ตัวเองนะครับเพราะว่าใช้งานมานานนะครับ เผื่อมีคราบเขม่าหรือ มันอุดตันนิดๆหน่อยๆจะได้ชะล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่เคยใช้นะครับอย่างน้อยแล้วก็ มีของแล้วก็เราเอามา ผสมใส่นะครับผสมใส่ข้างในก็จะใสแจ๋วแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เทผสมกันหมดเลยนะครับเนี่ย พอดีมีน้ำมันในถังอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำมัน ในแกลลอนนี่ก็ รวมๆก็ประมาณห้าลิตรนะครับ ผสมสัดส่วนเข้าไปด้วยกันเลยนะครับหนึ่งกระป๋องต่อน้ำมัน ห้าลิตรนะครับ เขย่าเขย่าให้เข้ากันนะครับแล้วเอาไปเทใส่ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับทำความสะอาดนะครับพวกหัวฉีดพวกเขม่า หรืออะไรที่มันไปอุด ตันเกาะนิดๆหน่อยๆนะครับก็ มันจะช่วยชะล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวก็ไม่เคยใช้นะครับพอดีมีของ ก็เลยเอามาผสมใช้นะครับเพราะว่ารถใช้งานมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวไปเทใส่รถกันเลยนะครับ นี่นะครับรถคันนี้ใช้งานมา นานนะครับ ประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว เดี๋ยวเหลือก็จะเทใส่สองสามคันนี้นะครับที่มีใช้ในบ้านนะครับเนี่ย คันนู้นก็ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสม น้ำมันลงไปนะครับอันนี้พรบก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับน้ำมันในถังก็มีอยู่บ้างแล้วนะครับ น้ำมันในแกลลอนก็ประมาณ สามลิตรครึ่งนะครับ น้ำมันในถังอีกก็รวมๆแล้วก็ประมาณห้าลิตรนะครับ ผสมลงไปเลยนะครับ ทำการเขย่านะครับให้ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เท ลงไปในถังนะครับ อันนี้จะเทเท่าที่เทได้นะครับ เพราะว่ามันมี น้ำมันค้างในถังอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆเทนะครับ ไม่ให้มันล้นนะครับ อีกมือหนึ่งก็ถ่าย อีกมือหนึ่งก็เทนะครับ ก็เลย เอาที่ พอที่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้เทลงผสมไปแล้วนะครับ ก็ ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มี ผลกระทบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ พอดีมีของก็เลย ใส่นะครับ ใส่ไปนะครับ ผลดีผลเสียนะครับ ก็ ลองซื้อมาใส่เองนะครับ อันนี้ ไม่อยากจะพูดว่าเออ ดีไม่ดีนะครับ ทุกอย่างมันต้องรู้จริงนะครับ ถึงจะกล้าพูดนะครับ อันนี้ผมก็ ต้องซื้อมาใส่ดูนะครับ ส่วนผลลัพธ์นะครับ เราก็จะสัมผัสเองดูเองนะครับ เทเข้าไปเลยนะครับเนี่ย ใส่คันนู้นเต็มแล้วก็มาใส่คันนี้นะครับ ดีดีถ้าเหลือผมก็จะไปเอาไปใส่รถ รถยนต์ด้วยนะครับเนี่ย รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เพราะว่าเต็มทั้งสองคัน มันมีน้ำมันค้างอยู่ในถังด้วยนะครับเนี่ย เวลาเราผสมจริงนะครับ เราก็ต้องเผื่อความเป็นจริงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราผสมห้าลิตรเลยนะครับ น้ำมันในถังเราอีกนะครับ มันก็เกินห้าลิตรนะครับ อันนี้เราก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ดีไม่ดีต้องลองนะครับ ต้องซื้อมาใส่เองนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคย ใส่ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยใส่นะครับ พอดีมันมีของเขาบอกว่าให้ผสม ใช้แบบนี้ผมก็ทำตามแบบนี้นะครับ ก็หัวฉีดไม่เคยได้ล้างนะครับ ก็ ทำการล้างก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้สะอาดรถจะได้แบบ ฉีดเป็นฝอยละเอียดนะครับ โปร่งๆโล่งๆนะครับ ก็ทำให้การฉีดน้ำมันดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสารที่ใช้ ทำความสะอาดพวกหัวฉีดนะครับ พวกคราบเหนียวต่างๆ ก็ นี่นะครับ ถ้าเหลือก็จะไปเทใส่ รถยนต์ด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ